สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน อันนี้ส่งงานนะครับผม 2 ตัวนะครับ เป็นอุลตร้าแมนนะครับผมอุลตร้าแมนลวดลายเป็น3ภาพสวยนะครับ เป็น 3 มิตินะครับผมไม่ได้สกรีนการ์ตูนนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ แล้วก็เป็นงานของพี่คิมิตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นงานของพี่สมมาตรตัวหนึ่งนะครับผม ทั้ง 2 ตัวนี้เป็นชุดโปรนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลงชุดไฟนะครับ เดี๋ยว ลูกค้าเอาชุดไฟของตัวเองมาลงนะครับผม ก็ชุดไฟนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปรีวิวแจ้งไว้นะครับ มอเตอร์ตั้งแต่ 2212 ขึ้นไปนะครับ รอบตั้งแต่ 1000 kV ขึ้นไปใช้ได้หมดนะครับ ส่วน speed ใช้ตั้งแต่ 30 แอมป์ขึ้นไปนะครับ บวกลบตาม kV ของมอเตอร์นะครับ ตามการกินไฟนะครับ แล้วก็ servo ใช้ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ นี่ครับ งานเป็นแท่งคาร์บอนนะครับ เบาทน แล้วก็ให้ตัวได้นะครับ เวลางอก็ดีดรูปคืนกลับมาเป็นเส้นตรงได้ คือถ้าไม่หนักจริงๆไม่หักนะครับ แล้วก็ชิ้นงานเป็น 3D part ชิ้นงาน 3D part ก็ซ่อมไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดตกกระแทก แตกหักนะครับ สามารถใช้กาวร้อนนะครับ กาว CA ของเรานะครับ แล้วก็ใช้สำลีนะครับ โปะไว้บริเวณนั้น แล้วก็หยอด CA นะครับ ชิ้นงาน 3D part ก็จะแข็งแรง แต่ประเด็นก็คือตอนที่เราซ่อมเนี่ย เราอย่าใส่แท่งคาร์บอนซ่อมนะครับ ให้เราซ่อมตัวชิ้นงาน ซ่อมเสร็จแล้วค่อยเสียบแท่งคาร์บอน เพราะงั้นเดี๋ยวกาวมันจะติดแท่งคาร์บอนแล้วจะดึงไม่ออกนะครับผม เพราะว่าคอนเซปต์คือเราต้องการให้มันถอดเก็บได้สะดวกนะครับ โอเคครับ เล่นกันอย่างสนุกและปลอดภัยครับผม มาเข้าแก๊ง RC Kite กันนะครับผม ว่าว RC ว่าวไร้สายนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ สวัสดีครับ